สวัสดีฮะวันนี้วันศุกร์ที่อ่า ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะฮะก็อ่า วันนี้อ่าผมที่เมื่อวานผมบอกใช่ไหมฮะว่าผมจะอ่าหางานอ่าจะสมัครงานต่อไปนะเมื่อวานผมสมัครงานไปอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็อาจจะสมัครอะไรต่อๆไปนะฮะแต่ว่าเอ่อ วันนี้ไม่ไม่ได้สมัครอะไรนะฮะกูอ่า ไม่มีอารมณ์จะสมัครนะฮะวันนี้ตื่นมาตั้งแต่เช้าแม่งก็ อ่ามีเรื่องเหี้ยเกิดขึ้นขึ้นมานะฮะกูเปิด เปิดปกติเวลากูตื่นมากูจะแบบก่อนที่กูจะลุกขึ้นนอนจากที่นอนนะกูจะเลื่อนโทรศัพท์ดูอะไรเงี้ยถ้าเกิดกูไม่ได้รีบตื่นหรืออะไรนะฮะก็เลยกูเอ่อ อ่ากูเลื่อนทวิตเตอร์ดูดูไปจู่ๆแม่งแล้วแม่งมันมีปรากฏขึ้นมานะว่า ช่องยูทูบเบอร์ช่องสตรีมเมอร์ที่กู ช่วงนี้กูชอบดูอยู่ตลอดแม่งอ่า กลายเป็นจริงกลายไปแล้วว่าว่าไอ้คนนั้นมันเป็นคน โคตรเลวเลยนะฮะ <laughs> เอ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยอืมก็ท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะเคย ได้ได้รับรู้ความรู้สึกแบบนี้แล้วแล้วมาอ่า พวกพวกยูทูบเบอร์ที่มึงติดตามแบบดูชอบ support อะไรอะไรมากมายมึงดูมาตลอด แต่สุดท้ายแม่งมันมันก็มีเรื่องที่เปิดเผยมามี Google Document โผล่ขึ้นมา เพื่อแล้วก็มา บอกว่าจริงๆแล้วไอ้คนนี้แม่งเป็นคนเหี้ยมากเลยฮะ มันทำให้รู้สึก รู้สึกไม่ดีเนาะเออมันทำให้รู้สึกแย่อ่ะจริงอ่ะเออมันไอคนเนี้ยไอคนเนี้ยไอไอช่อง YouTube คนเนี้ยมันอ่ากูมันกูก็ไม่ได้ดูมันตั้งนานนานนานนมนานมากหรอกแต่ว่าก็กูก็ดูมาได้สองสามปีแล้วแหละคนเนี้ยเอออ่ามันเป็นช่องที่มันเป็นสตี speedrunner คนเนี้ยมันเป็น speedrunner ของ เกม Undertale กับเอ่อพวก Deltarune นะฮะซึ่งซึ่งช่วงนี้กูมันก็อย่างที่กูเห็นนะกู ติดกูก็ ดูดูพวกเกมพวกนี้อยู่ช่วงนี้กูกูก็เลยดูช่องช่วงนี้กูเลยดูช่องช่วงนี้นี้อยู่ด้วยนะฮะกูเจอช่องเนี้ยเขาช่องเขาชื่อว่าเชนะฮะ S H A Y Y นะฮะช่องนี้เอ่อ กูดูช่องนี้มาตั้งแต่ตอนประมาณสองสามปีก่อนแล้วเออก็กูไปเจอเขาเล่น Deltarune เจอเขาเล่น Undertale อะไรกูแล้วกูดูวิดีโอไปกูว่าเขาตลกดีกูก็ อ่าดูดูไปนะฮะแต่ ว่าพอมาถึงป่านนี้สรุปแล้วไอ้ไอ้คนนี้มันกลายมันกลายเป็นว่ามันเป็น มันเป็น sexual predator อะภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะมันเป็น มันเป็นคนไม่ดีแล้วกันมัน มันมันมันชอบติดต่อพวกแฟนๆพวกแฟนๆของมันอะแล้วก็แบบพยายาม พยายามที่จะอ่า พยายามที่จะมี relationship ด้วยอะที่ที่ ไม่รู้อะกูจะอธิบายไงมัน พูดง่ายๆคือไอ้คนเนี้ยมันอยากมันอยากจะ มันอยากจะเอากับพวกแฟนๆของมันอะพูดง่ายๆเออ ถึงแม้ว่าพวกแฟนๆของมันมันจะอายุ ยังไม่ถึงสิบแปดก็ตามนะฮะอืมแล้วมันติดมึงรู้ป่ะมันติดต่อไปกี่คนแล้วอ่ะพวกแฟนๆของมันอะฮะ ยี่สิบสี่คนฮะตั้งทั้งทั้งตอนตอนที่มันอยู่ YouTube มาตอนที่มันเริ่มดังขึ้นมาเนี่ยมันติดต่อมันมันอะไรทั้งหลายไปยี่สิบสี่คนนั่นนะฮะไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยทำไมมันอย่างงี้วะยังพูดพูดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า pedophile นะฮะเออเธอหรือถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือพูดง่ายๆคือไอ้พวกล่อเด็กอะฮะเออ ทำไมวะไอ้เหี้ยคือกูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจเรื่องเรื่องเนี้ยว่าทำไมมันมันมันเกิดขึ้นบ่อยจัง เอ่อกูกูไม่รู้มึงได้ติดตามพวกเอ่อข่าวพวกพวก YouTube พวกอะไรทั้งหลายหรือเปล่านะแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยเหี้ยช่อง YouTube หลายหลายคนมากเลยที่ที่ที่สุดท้ายแม่งแม่งก็โดนเปิดเผยว่าแม่งเป็นพวกล่อเด็กเออเป็นพวกที่อยากที่พวกพยายามติดต่อพวกคนที่อายุน้อยกว่าสิบแปดอายุสิบสอง สิบสามก็มีมันติดต่อไปเพื่อเพื่อที่จะแบบอยากจะเห็นอยากให้มันส่งเด็กนั่นแม่งส่งภาพโป๊มาให้หรือว่าส่งภาพโป๊ตัวเองไปให้เด็กแม่งคืออะไรอะทำทำไมวะคือคือคือการที่มึงจะดังขึ้นมาบน YouTube หรืออะไรเนี่ยมึงจำเป็นจะมึงจำเป็นจะต้องเป็นอย่างนี้หรือไงฮะไอ้เหี้ยหรือว่าหรือว่าพอมึงดังขึ้นมามันเลยทำให้มึงคิดว่า กู เออมีมีผู้คนมาติดตามกูแล้ว <laughs> กูจะสามารถทำความเร็วความเลวทรามต่ำช้าอะไรของกูได้แล้ว <laughs> เพราะว่าพวกเด็กพวกนี้มันไม่รู้มันไม่รู้หรอก มันมันสมองมันยังมันยังอ่า มันยังไม่ฉลาดมากโดนกูหลอกได้ง่ายๆแล้วเนี่ย <laughs> มันเป็นอย่างนี้อ่ะฮะแบบคือคือคือถ้ามึงจะดังขึ้นมานี่มึงต้องเป็นสมองมึงต้องเป็นคนแบบนี้เลยไงกูไม่เข้าใจไอ้เหี้ยแบบคือมันเป็นอย่างนี้หลายหลายหลายคนหลายรอบนะเป็นซะจนกูเอือมละอาแล้วเนี่ยเออแล้วแม่งแล้วแม่งนี่ก็มาอีกแล้วมาคน ช่องยูทูบเบอร์ที่กูชอบแม่งกลายเป็นแบบนี้อีกแล้วกูก็ กูก็เซ็งไงเออกูเซ็งกูเซ็งกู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 เมื่อเช้าเนี่ยกูอารมณ์เสียมากเลยเออ ก็เลยไม่มีอารมณ์ทำเหี้ยอะไรแล้วมึงเออมึงอาจจะอ่าคิดนะครับว่ามันปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแม่งมึงรู้จักมึงไม่รู้จักมึงจะให้ให้เรื่องแบบนี้มาอ่า มาอะไรกับชีวิตมึงได้ยังไงมึงจะให้มันขัดติดขัดชีวิตมึงเลยนี่มึงกำลังหางานอยู่ด้วยเออทำไมมึงต้องทำไมมึงให้เรื่องแบบนี้มา หยุดมึงได้อะ แต่มึงมึงต้องเข้าใจด้วยนะฮะว่ากูเป็นคนที่เอ่อ อืม แบบเวลาเวลากูชอบช่อง YouTube ช่องไหนอ่ะกูจะอ่า <laughs> กูจะชอบชอบชอบเขาจริงๆไงมันมีหลายมันมีหลายช่องนะที่กูชอบอ่ะแต่ว่า อืมช่องนี้ก็เป็นหนึ่งในช่องหนึ่งช่องไอเชเนี่ยมันเป็นหนึ่งในหนึ่งในคนหนึ่งที่กูชอบดูมากๆอะฮะมันก็ มันทำให้กูรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนพวกแฟนๆของช่องเนี้ยโดนหักหลังไงมันแบบ มันทำให้กูรู้สึกแย่เข้าใจไหมเออมันมันมันเซ็งมันมันไม่ดีเออบางคนก็อาจจะเข้าใจหรือแต่ว่าบางคนก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นปัญญาอ่อนแต่เอาเหอะก็ขอขอกูสักพักนึงขอขอกูสักวันสองวันแล้วกันไอ้เหี้ยกูกูต้องต้องใช้เวลาสักพักนึงเพื่อที่จะให้อ่ากู มันดีขึ้นนะฮะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยซ้ำไปที่เกิดเกิดเรื่องแบบนี้กับช่อง YouTube ที่กูชอบอ่ะเออ ถ้าถ้ามึงจำได้ตอนประมาณช่วงเอ่อ ช่วงประมาณเดือนมกราคมของปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่อ่ะมันมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่กูไม่ได้ถ่ายที่อะไรเลยประมาณสองอาทิตย์อ่ะมันเป็นเพราะว่าช่อง YouTube ที่สำคัญกับกูมากคนหนึ่งแม่งอ่าโดน cancel นะฮะโดนอ่ามีคนคนด็อกโผล่โผล่ขึ้นมาว่าจริงๆแล้วไอเนี่ยมันเป็นคนไม่ดีนะฮะมันเป็นคนที่ชอบ ชอบอ่า พูดพูดง่ายๆคือก็คล้ายๆกับคนเนี้ยแต่ว่าแต่ว่าคล้ายๆกับไอ้ไอ้เนี่ยแหละเออแต่ว่ามันแต่ว่าอ่า แต่ว่ามันน้อยแย่น้อยกว่านะฮะไอ้มันไม่ได้ ไม่ <laughs> ได้ติดต่อคนยี่สิบสี่คนเหมือนในคนนี้นะฮะไอ้ไอ้ ไอ้คนเนี้ยไอ้ช่องเนี้ยเออช่องนี้คือชักคอนลอยนะฮะเออเออนี่กูดูช่องนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเออมาตั้งแต่สมัย สมัยเด็กแล้วช่องช่องเนี้ยสำคัญกับกูมากเพราะว่ามันเป็นช่องที่กูดูเขาเล่นมาริโอตั้งแต่ตอนกูเอ่อได้อินเทอร์เน็ตมาตอนแรกๆนะฮะกูได้อินเทอร์เน็ตมาตอนแรกๆกูอยากดูมาริโอไงกูอยากดูคนเล่นมาริโอ กูอยากดูวิดีโอเกมมาริโอเฉยกูไม่ได้สนใจหรอกใครแม่งจะพูดหรืออะไรกูแค่อยากดูวิดีโอนะฮะกูก็ไปเปิดดูดูดูเรื่อยๆซึ่งกูก็เปิดมาเจอเขาดูของคนเนี้ยของคุณชักคอนลอยเนี่ยเออ นั่นแหละกูก็ดูไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าพอกูดูไปเรื่อยอ่ะกูก็เอ่อ ก็กูก็กูยิ่งกูดูไปเรื่อยๆกูก็ เริ่มจะสังเกตได้แล้วว่าอ้าวไอ้เหี้ยกูฟังแม่งรู้เรื่องนี่หว่า ก็ <laughs> แล้วไปเรื่อยๆก็เลยทำให้กูพูดภาษาอังกฤษได้เก่งขนาดมาขนาดนี้นะฮะมันก็เลยพูดง่ายๆคือ ชักคอนลอยเป็นง่ายๆมันมันเป็นเป็นคนที่มีบุญคุณกับกูเพราะว่ามันทำให้กูได้เก่งภาษาอังกฤษมาได้ขนาดนี้นะฮะถึงเขาจะไม่รู้จักกูก็ตามนะฮะแต่ นั่นแหละซึ่งซึ่งเขาก็เลยสำคัญกับกูมากไงคนเนี้ยเออแล้วพอพอพอจู่ๆขึ้นมาเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วแม่งเปิดเผยขึ้นมาว่าไอ้นี่มันเป็นคนเหี้ยมันก็เลยแย่เลยนะฮะ <laughs> แต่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 จริงๆไม่ใช่หรอกไอ้นี่มันไอ้ไอ้ ถ้าเป็นการกล่าวหาปลอมๆเขานั้นนะเออมันมันมันก็ไม่ได้ปลอมทั้งหมดหรอกแต่ว่าไอ้จักรคอนลอยเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่คนที่แย่ มันไม่มันไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่คนเลวอะไรเลยนะฮะมันเป็นแค่แค่การเข้าใจผิดอะไรอะไรมากมายทั้งหลายแล้วพอเดือนเมษามันก็เอ่อทุกอย่างคำกล่าวหาอะไรที่ที่มันโดนกล่าวหาก็ปัดออกไปได้หมดแล้วนะฮะอืมก็ตอนนี้กูกลับมาดูเขาแล้วไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าตอนแรกๆตอนนั้นนะ แม่งแต่ละวันแต่ละวัน <laughs> พอแต่ละวันวันผ่านไปแม่งมันก็มีข่าวโผล่มาเรื่อยแม่งก็แย่แล้วเรื่อยกูก็โอ้ยเห็นซะเลย แต่ก็ดีแล้วนะที่ที่เขาพ้นข้อกล่าวหาอะไรทั้งหลายได้มันก็ทำให้กูรู้สึกดีแหละที่ที่เขายังอยู่แต่ว่าไอ้เชคนนี้ ไม่มีทางกลับมาได้แล้วล่ะอืม เพราะว่าเอ่อหลักฐานเยอะขนาดนั้นน่ะเออหลักฐานที่ ที่แม่งไปไปล่อเด็กอายุอายุน้อยกว่า อายุอายุน้อยกว่าสิบแปดที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะไปล่อไปล่อมาประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าคนอะไรแบบเนี้ยมันมีหลักฐานนะฮะมีหลักฐานหมดเลยมีอะไรหมดเลยไอ้พวกพวกคนที่โดนไอ้นี่ไอ้นี่ติดต่อไปมันก็มามาเปิดเผยให้ฟังหมดแล้วนะฮะคือ ก็ไม่มีทางที่นี่จะกลับมาได้เพราะว่าหลักฐานมันกลับมาได้ถึงมันจะกลับมาแม่งก็คงจะโดนแฟนๆแฟนๆแฟนๆคนที่เคยเป็นแฟนๆของมันนะด่ากลับไปซะจนซะจนมันก็ต้องหนีไปอีกทีนะฮะเพราะว่าตอนมันคงไม่อัพโหลดวิดีโออีกทีแล้วมันก็เลย เฮ้ยทำไมมันเป็นทำไมมันเป็นอย่างนี้บ่อยจังวะ <laughs> กูไม่ชอบเลย มันก็ดีแหละที่มันก็ยังดีอ่ะหนึ่งที่ที่กูไม่ได้เอ่อ ที่ที่คนนี้มันไม่ได้สำคัญอะไรกับกูเท่ากับไอ้ชักคอนลอยคนนั้นนะแต่แต่ว่ายังไงคนนี้มันก็ทำให้ช่วยช่วยให้กูอารมณ์ดีขึ้นช่วงนึงตอนตอนกูอยู่ตอนกูอยู่นครปฐมอะตอนช่วงที่สมมติว่าถ้าเกิดกูเดินไป ไปที่ร้านสเต็กพี่อู๋แล้วกูต้องรอเขาทำสเต็กนานประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่ว่าถ้าต้องรอเขา เอ่อทำสเต็กอะเราหรือเราพอสเต็กมาแล้วกูก็นั่งยังนั่งดูวิดีโออยู่จะเป็นคนนี้แหละที่กูดูนะฮะเพราะว่าเขาเขาเล่น Undertale หลายอย่างไงแบบ เล่น Undertale Randomizer บ้างแหละหรือไม่ก็แบบ Undertale แต่ว่าไอเอ่อ แต่ว่าไอ ไอเนื้อเรื่องในเกมอะแม่งเอาแม่งดันเอาไปใส่ใน เอ ไอ แล้วแม่งก็เลยกลายเป็นเนื้อเรื่องเหี้ยอะไรไม่รู้เลยเนี่ยมันมันก็ตลกดีอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบดูเขา speedrun ดูไฮไลท์อะไรของเขาไปมันมันเขาเขาคือเขาว่าเป็นคนตลกจริงๆกูเรียกเขาไม่มันจะเออมันภาษาไทยมันไม่มีเดเดมเลยเออแต่แต่นั่นแหละฮะอืม มันก็เลย ก็เลยแย่ๆแต่ว่าคงไม่ขนาดนั้นหรอกกูว่าอีกสองสามวันก็คงจะดีขึ้นแล้วแหละกูว่าแต่มัน กูเซ็งนะกูเซ็งกูเซ็งจริงแหละกูเซ็งจริง เออแต่ว่าจะให้มันมาติดขัดกูนานนิดนึงก็ได้แต่ว่าช่วงเนี้ยกูคงต้องหาอะไรสักอย่างที่จะเอ่อ ที่จะ distract อะที่จะเอาทำให้กูไม่คิดถึงเรื่องเนี้ยนะฮะเพราะว่าช่วงตอนนี้ถ้าเกิดกูไม่ได้นั่งไม่ทำเหี้ยอะไรไม่ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกูกูจะนึกเลยว่าโอ้ ไอ้สัสเอ้ย กู กูไปติดตามคนเหี้ยอะไรมาวะเนี่ย <laughs> เอ้ยมัน นั่นแหละเดี๋ยวช่วงนี้กูกูขอกูขอเล่นเกมแล้วพันขอขอสักสองสามวันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันไหนเดี๋ยวกูค่อยหางานต่อกูกูไม่ได้รีบขนาดนั้นมันยังไม่ถึงเดือนเลยแต่ อืม เนี่ยแบบมันมันเป็นอย่างนี้หลายรอบมากเลยนะโดยเฉพาะ YouTube ที่กูยูทูบเบอร์ที่กูชอบนะเออไม่ใช่ไม่ได้มีแค่ชักคนลอยนะที่ที่โดนกล่าวหาแล้วแต่ว่าแล้ว แล้วเขาคนก็เข้ากล่าวหาได้มันมีอีกคนนึงตอนปีไหนไม่รู้ว่าเออไวซอดนะฮะเขาเป็นวินนี่ไวซอดนะฮะไอ้นี่ก็โดนกล่าวหาว่าเป็นพวกล่อเด็กเหมือนกันนะฮะจากใครไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งแม่งปลอมแปลงแม่งปลอมแปลงเอ่อ message ใน Discord ว่าไอ้เหี้ยนี่มันเป็นว่าว่าไอ้ไวซอดมันเป็นคนไม่ดีแต่จริงๆแต่มันก็พ้นข้อกล่าวหาได้นะเพราะว่ามันมันก็ มันมันไม่ใช่ไงเออแต่ว่าแบบพอตอนแรกๆก็รู้สึกโอ้ยเอาอีกแล้ว ไอ้ห่าเอ้ยไวซอดเหรอ มีไวซอดมั้งนะอีกอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งก็ Simple Flip เออไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นคนเล่น speedrun Mario หกสิบสี่นะฮะคนนี้กูกูชอบ ผมชอบมากอะคนเนี้ยเออกูก็ นั่นแล้วแม่งก็ดันมีข้อกล่าวหาว่าไอ้นี่มันเป็นพวกที่ abuse อะ abusive อะภาษาไทยอะไรนะพวกที่ไม่ดีกับกับเอ่อ พวกกับกับแฟนเก่ามันอะไรแบบเนี้ยเออมันแต่ว่าอันนั้นก็เป็นข้อกล่าวหาที่มันพ้นเหมือนกันนะฮะ <laughs> ซึ่งแต่ว่าตอนแรกๆมันก็ทำให้กูเซ็งไงเพราะคิดโอ้ยสลัดสัตว์เอ้ยกี่จะเป็นกันกี่รอบเนี่ยคนที่กูชอบนะฮะมันจะ มึงจะเป็นคนปกติปกติกันไม่ได้กันเลยไงวะไอ้พวกไอ้พวกพวกที่เป็นยูทูบเบอร์ดังๆเนี่ยเหรอฮะถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดกูเป็น YouTube ถ้าเกิดกูดังใน YouTube ขึ้นมาเนี่ยกูจะกลายเป็นคนเหี้ยไหมแบบแบบจู่ๆกูจะแบบโอ้ my god โอ้โหกูดังแล้วได้เวลาติดต่อเด็กอายุน้อยกว่าสิบแปดสักทีเหรอแบบนี้เหรอฮะแม่งแม่งมันจะแบบมีซาตานซาตานมาสิงร่างกูหรือไงถ้าถ้าเกิดกูถ้าเกิดกูดังๆขึ้นมาเนี่ยฮะคือเหี้ยอะไรวะเอ้ยมันเป็นบ่อยเกินไปอ่ะนะกูกูแบบ กูกูเลื่อน Twitter ดูทุกทุกวันทุกเดือนแหละทุกเดือนเนี่ยกูจะเห็นใครไม่รู้ยูทูบเบอร์ไหนหรือไม่หรือไม่ก็เป็นคนที่สร้างเกมหรือไม่ก็คนที่แบบทำทำทำว่าคนใน community ไหนนะแม่งก็จะมี Google Doc โผล่มาว่าอ้าวไอ้นี่มันเป็นคนเหี้ยมันมันชอบล้อเด็กมันเป็นคน มันเป็นคนไม่ดีมันเป็นมันเป็นคนฆาตกรรม <laughs> บางทีก็มีแบบนั้นคือ เฮ้ย มึงเป็นคนปกติปกติกันไม่ได้หรือไงฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงอย่าให้อย่าให้มึงอย่าให้กูไป attach กับมึงเลยมึงอย่ามึงมึงอย่าทำให้กู ไปชอบมึงขึ้นมาแล้วแล้วสุดท้ายมึงมึงก็มึงก็เป็นมึงก็ทำให้กูเจ็บเจ็บใจอ่ะเออ <laughs> เออพอพอแล้วมันก็บ่นไปแล้วนะมัน เรื่องแบบนี้มันหยุดเขาไม่ได้หรอกคนไม่ดีมันก็ไม่ดีไปแต่ว่ามันมันดันมันดันเป็นคนดังๆไงที่ดัน ที่ส่วนใหญ่แม่งกลายเป็นคนไม่ดีนะฮะ มันอาจจะจำเป็น มันอาจจะจำเป็นจะต้องเป็นอย่างนั้นการที่มึงจะดังขึ้นไม่ได้มึงจำเป็นจะต้องเป็นคนที่เหี้ยนะฮะเออ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอาเถอะยังไงก็ยังมีบางคนช่อง YouTube ที่กูชอบชอบอยู่บางคนที่ไม่มีปัญหานะฮะกูก็จะ ติดต่อกูก็จะดูพวกเขาต่อไปนั่นแหละแต่ ก็หวังว่าพวกนั้นจะไม่กลายเป็นคนไม่ดีเลยกันนะฮะ กูถ้าเกิดกูช่วงเนี้ยหลังจากเนี้ยถ้าเกิดกูไปเจอช่องยูทูบเบอร์ใหม่ๆที่กูชอบอะกูจะต้อง กูจะต้องพยายามไม่ไป attach กับเขาขนาดนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวพวกกูก็ไม่รู้ไงว่าเขาเป็นใครอะมึงมึงมึงเห็นเขาผ่านหน้าจอมึงมึงไม่ได้หมายความว่ามึงรู้จักเขานะฮะเออมึง มึงเขาเขาเขาก็เป็นคนคนหนึ่งกันนะ ดูใน YouTube เขาก็จะเอ่อทำให้ ใน YouTube อะเขาจะโชว์ด้านที่ดีที่สุดของเขาโผล่ขึ้นมานะฮะแต่ว่าอ่าพอ แต่ว่ามึงมึงก็จะไม่เคยเห็นด้านเหี้ยๆของเขาไงเออบน YouTube นี่คือเขา เขาเป็น entertainer ฮะเขาไม่ใช่เขาอะคนคนที่อยู่บน YouTube เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้แหละเออ ก็คือถ้ามึงดู YouTube ถึงมึงถึงแม้ว่ามึงจะดูเขาเยอะขนาดไหนอะมึงก็ไม่ได้หมายความว่ามึงรู้จักเขามึงไม่ไม่ได้หมายความว่ามึงรู้ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือไม่ดีมึงเลยมึงก็คงจะคิดแต่ว่าเขาน่าจะเป็นคนดีแต่บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เหี้ยกว่ามึงคิดเลยก็ได้นะฮะอืมอย่างเช่นไอ้เชเนี่ยเอาจริงๆอ่ะมันมันมันถึงขั้นอาชญากรแล้วนั่นน่ะเออ <laughs> ที่ที่มันทำไปน่ะมันผิดกฎหมายนะเออก็ เฮ้ย เอาเถอะก็ หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกนะฮะแต่เดี๋ยวมันเกิดขึ้นอีกไอ้เหี้ยมันเรื่องแบบนี้มัน เกิดขึ้นตลอดเลยฮะ เฮ้ย คือกูงงอ่ะกูกูงงอย่างหนึ่งนะไอ้พวกเนี้ยที่พวกที่มันชอบติดต่อพวกพวกพวกเด็กพวกอะไรเพื่อที่จะต้องการที่จะมีเซ็กด้วยอะไรแบบเนี้ยเออ มันคิดว่ามันจะ ผ่านไปได้โดยไม่มีอะไรหรือไงเดี๋ยวไอ้พวกไอ้เด็กพวกเนี้ยมันมันก็ไม่ได้ความทรงจำนะหายไปถึงแม้ว่าพอมึงพอมันผ่านไปแล้วถ้าตอนแรกๆอ่ะมันมันโดนหลอกมันมันอะไรไปได้แต่พอมันโตขึ้นมันก็ยังจำได้อยู่แล้วมันก็จะแล้วมันก็จะมาเปิดเผยเรื่องนี้ให้มึงฟังแล้วมึงแล้วอาชีพช่อง YouTube อะไรที่มึงที่มึงสร้างก่อสร้างขึ้นมามันก็จะพังทลายเหมือนเหมือนมึงสร้างปราสาทเลโก้แล้วมึงเอาตีนไปเตะเตะทิ้งนะฮะเออเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันคิดมันคิดว่ามันจะไปได้โดยไม่โดยไม่มีปัญหาอะไรหรือไงฮะ ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่ใช่ฆาตกรที่มึงฆ่าปิดปากเด็กพวกนี้ได้ยังไงยังไงสักวันสักวันเรื่องความลับความลับที่เหี้ยของมึงมันก็ต้องเปิดเผยขึ้นมาคือมึงคือมึงคิดไม่ได้เลยหรือไงฮะ ไอ้เหี้ยมึงมึงก็มึงก็มึงจะก็จะไปทำให้เด็กพวกเด็กทั้งหลายที่ชอบติดตามมึง มีความทรงจำแย่ๆต่อไปนะฮะก็ อืม มันมันเหี้ยแหละอืมเรื่องนี้มันเหี้ยนะก็ระวังแล้วกันระวังแล้วกันถ้ามึงชอบชอบดูช่อง YouTube อะไรอ่ะถ้ามึงสมมติว่ามึงไปเข้า Discord ถ้าช่องพวกช่องยูทูบเบอร์อะไรเนี้ยมันจะมี Discord เขาจะชอบสร้าง YouTube สร้าง Discord ของเขาเองอะไรเงี้ยถ้ามึงไปเข้า Discord ของเขาอ่ะแล้วมึงคุยกับเขาเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วเขาเริ่มติดต่อมาหามึงตัวต่อตัวแล้วเขาเริ่มพูดอะไรแปลกๆกับมึงอ่ะ มึงระวังตัวไว้นะอืมบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เลวกว่าที่มึงคิดก็ได้ แต่นั่นแหละฮะก็ใช้อยู่ใช้อินเทอร์เน็ตอะไรถ้ามึงอายุมันยังถ้ามึงยังไม่บรรลุนิติภาวะหรืออะไรอะ ระวังตัวไว้แล้วกันนะฮะมันอันตรายเรื่องอินเทอร์เน็ตอะมึงมึงมันมีคนมากมายมันมีคนทุกแบบทุกทุกเพศทุกวัยทุกแล้วคนเลวๆก็มีเยอะนะฮะคนเลวๆก็มีคนดีๆก็มีแต่คนเลวๆนั่นแหละที่อันตรายที่สุดนะฮะอืมโดยเฉพาะคนเลวๆที่ฉลาดคนแล้วแล้วคนเลวๆที่มันมี ที่มันมันมีอิทธิพลน่ะก็พูดง่ายๆคนเลวๆที่ดังอ่ะอืม นั่นแหละฮะแต่กูก็แค่นี้แล้วกัน เออกูเซ็งนะกูเซ็งแล้วกูว่าวันนี้กูคงไม่ถ่ายแล้วนะเพราะว่ากูคงไม่มีอารมณ์อารมณ์อะไรถ่ายแล้วแหละเอาจริง จริงกูไม่ได้อยากจะมาถ่ายพูดอะไรแบบนี้เลยนะเออมัน กูเซ็งว่ะ <laughs> แต่ละแค่นี้ให้ไปเจอพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ อืม